เพื่อประโยชน์ของทุกคนฉันจะไม่บอกตารางการเดินทางให้คุณทราบ โปรดเข้าใจ
어, 제가 어느 날 갑자기 라이브를 켰을 때 태국에 있을 수도 있어요. 놀라지 마세요, 모두.
วันหนึ่งฉันอาจจะอยู่เมืองไทยตอนที่จู่ๆก็เปิดไลฟ์ ไม่ต้องแปลกใจ
<laughs> No. <laughs> Thank you, 코쿤카, thank you. <laughs> No. <laughs> 서프라이즈로 태국에 순간이동하겠습니다. 비밀리에 도착할 것입니다. 여러분, 감사합니다. 우리 모두 태국에서 라이브 하기를 기다립시다. 아, 아니다.
น่าแปลกใจที่เราจะขนส่งคุณถึงประเทศไทยในทันที เราจะมาอย่างลับๆขอ